สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไหมจะพาเพื่อนๆมาชมปลาตะเพียนหรือว่าปลานิลที่บ่อบ้านยายไหมค่ะ นี่ค่ะ น้องชายยายไหมเอาไข่มดแดงให้ปลากินค่ะ แหย่ไข่มดแดงมาให้ปลากิน ปลาชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบกินไข่มดแดงเหมือนคนเลยค่ะ คนก็ชอบกิน ปลาก็ชอบกินค่ะ มันคงกินแล้วมันๆนะคะเพื่อนๆเนาะ มันคงแซ่บมันค่ะ <laughs> ดูสิคะมันแย่งกันกินใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายไหมก็ขำค่ะ ขำปลากินไข่มดแดง มันชอบมากๆค่ะเพื่อนๆดูมันแย่งกันใหญ่เลยค่ะ ปลาตะเพียน อ่า แล้วก็ปลานิลค่ะ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆค่ะ ปลานิลตัวใหญ่ๆยายไหมก็นี่เก็บเก็บหนึ่งปีแล้วค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆยายไหมเลี้ยงไว้ค่ะ เกือบหมื่นตัวค่ะเพื่อน ดูค่ะมันแย่งกันกินใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆนี่มันชอบมันมักหลายค่ะ โอ้ยมันแซ่บมันคงวางสินะคะเดี๋ยวสันพูดได้เลยค่ะเนาะอืมอืมนี่ค่ะ <laughs> น้องชายยายไหมไปแย่ไข่มดแดงมาให้มันกิน มันชอบหลายค่ะ แล้วก็เราเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ กึ่งธรรมชาติแล้วก็แบบว่าเราไม่เน้นอาหารมากค่ะ ไม่ไม่เน้นหัวอาหารมาก เราก็จะเอาพวกผักบุ้งหรือผักต่างๆมาให้เขากินค่ะ เขาชอบค่ะ เขาชอบกินผักเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ตัวใหญ่มากแล้วค่ะ ดูมันแย่งกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆมันชอบใหญ่เลย อืมตัวเป้งๆๆเลยค่ะ ปลานิลก็ตัวใหญ่ ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่ค่ะ เอามาโอ้ย เดี๋ยวดูมันจะแย่งในมือนะคะเพื่อนดูดูดูเนี่ยกระโดดดิ้งดิ้งอยู่ค่ะนั่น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 มือน้องชายยายไหมเอาไปให้ลงให้มันกินในบ่อ <laughs> ยายไหมขำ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 ปลามันกินไข่มดแดงมันชอบยายไหมขำที่แตกที่แตนค่ะ <laughs> เออยายไหมไม่เคยเห็นมันมันชอบเหมือนคนคนก็ชอบกินปลาก็ชอบกินงงเลยอืมอืม <laughs> ขำดูดูดูมันแย่งกัน <laughs> โอ้ยยายไหมขำ <laughs> โอ้ยโอ้ยยายไหมขำหลายขำมันแย่งกันกินยายไหมขำหลายเอ้ยไม่เคยเห็น <laughs> ยิ่งเอาผักบุ้งโยนให้มันกินเนี่ยโอ้ยมันแย่งกันแป๊บเดียวผักบุ้งใบหมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะวันหลังจะไหมที่เอามันแย่งผักบุ้งกินให้มาให้เบิ่งลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เบิ่งมันกินไข่มดแดงไปก่อนค่ะ อืมคลิปไม่ยาวมากเท่าไหร่ค่ะ ดูเพลินๆค่ะพี่น้องคะ เจริญหูเจริญตาไปค่ะ ดูแบบธรรมชาติแบบทำให้เรามีมีความสุขค่ะ ยิ้มดูแล้วก็ยิ้มไปค่ะ เบื่ออย่างอื่นแล้วก็มาดูปูดูปลาไปค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่โอ้ยดูแล้วมีความสุขค่ะเพื่อนมันเป็นธรรมชาติค่ะ มันมีชีวิตมันเป็นธรรมชาติที่แบบบรรยากาศดีๆบ้านนอกเราค่ะ ดูแล้วมีความสุขจริงๆนะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มันทำให้เรามีอารมณ์ดี อ่าทำให้เราสดชื่นค่ะ วิวบรรยากาศสดชื่น แล้วก็เสียงนกเสียงอะไรร้องกิ๊บกิ๊บกิ๊บเสียงธรรมชาติอะค่ะ ดูเพลินๆมีความสุขค่ะเพื่อนๆเสียงมันกระโดดน้ำใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ปลายายไหมค่ะ ดูแล้วมีความสุขค่ะยายไหมมีความสุขมากๆ ดูเพลินๆอารมณ์ดีๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่งชมบรรยากาศโอ้มีความสุขค่ะ ไม่มีอะไรสุขเท่านี้ค่ะ พี่น้องคะ สุขจริงๆค่ะ สุขใดจะเท่าสุขที่เราได้ชมของสิ่งที่เราได้ทำขึ้นมาค่ะ มีความสุขค่ะ ดูดูเยอะมาก <laughs> เพื่อนมันแย่งกันกินใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยววันหลังยายไหมจะเอาคลิปที่มันมีผักบุ้งนี่นี่ไข่มดแดงน้องชายยายไหมใส่หน้ากล้องให้ดูค่ะนี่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 เอาทั้งตัวแม่มดแดงเล็กๆค่ะลงไปด้วยนั่นนะชอบกินกันใหญ่เลย อืม วันหลังยายไหมจะเอาคลิปที่มันกินผักบุ้งลงมาให้ดูนะคะ เอาไว้ก่อนยายไหมถ่ายไว้แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ลงค่ะ เอาดูอันนี้ไปก่อนค่ะเพื่อนๆน่ารักจริงๆเลย ดูดูดู ฝนช่วงนี้ตกมากเลยค่ะ ตกฝนตกห้าวันติดเลยพี่น้องค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกตั้งห้าวันติดติดเลย ที่บ้านนอกค่ะ ปลาวิ่งตามน้ำจิ๊บจิ๊บจิ๊บเยอะแยะค่ะอ่าปลาวิ่งอ่าปลาซิวปลาสร้อยค่ะ วิ่งตามน้ำคลองค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ อยู่บ้านนอกนี่ของอยู่ของกินเพียบค่ะ พี่น้องค่ะ เยอะมากมาย เอาถ่ายคลิปปลามาให้เพื่อนๆดูมีความสุขเพลินๆไปนะคะ เพื่อนๆยายไหมก็ขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจยายไหมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะยายไหมไปก่อนนะคะ เด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ